ผมย้ำมาตลอดความจริงต้องเป็นความจริงเท่านั้น ไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีใคร
ส่วนตัวลุงเห็นว่าวันนี้ทางตำรวจเองจะมีการสอบปากคำเพิ่มด้วยมันอาจจะเป็นการสอบปากคำที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคลิปอาจจะเกี่ยวกับคดีตรงนี้เราพร้อมไหมคะ
พร้อมครับยินดีตลอดครับถ้าเป็นการทำให้คดีนี้มันจะคลี่คลายได้ในเร็ววันนะผมยินดีครับ ยินดีมากๆด้วย ก็ผมก็ได้ไปที่บ้านหมอปลานะไปที่เพชรบุรีแล้วก็ได้ไปฟังคลิปเสียง เต็ม59นาที ครับก็ได้ฟังคลิปเสียงที่มีคนสนทนากันคุยกันระหว่าง คนคุยกันสองคนแล้วก็ เหมือนการเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านกกอก ซึ่ง ผมพยายามที่จะนำหลักฐานนี้มาที่ สถานีตำรวจเพื่อที่จะให้ มีการ สืบสวน เพื่อที่จะให้คดีเนี่ยมันคลี่คลายไวๆเพราะว่าที่ผ่านมามันใช้เวลาถึง4 เดือนแล้วซึ่งทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ย ซึ่งพยายามโยง เรื่องราวต่างๆไปนู่นนี่นั่น ทำให้รู้สึกว่า มันยืดเยื้อและนานจนเกินไปก็ที่นำเรื่องมาวันนี้ก็คืออยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะทำงานให้กระชับมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเป็นการทำให้ชาวบ้าน เชื่อใจกันมากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย ถ้า ทุกท่านฟัง เกิดความเข้าใจผมเชื่อว่าความเข้าใจไม่น่าจะคลาดเคลื่อน ถ้าลำดับเหตุการณ์ในคำพูดต่างๆเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
ลุงคะเรื่องราวต่างๆที่มันร้อยเรียง59นาทีเนี่ยลุงส่วนตัวลุงอ่ะ มันเป็นเรื่องจริงไหมคะ
ก็เป็นเรื่องจริงเกือบทุกเรื่องครับเรื่องที่ผมไม่ทราบคือเรื่องการเป็นผู้นำชุมชนของพ่อตา ซึ่งผมมาเป็นเขยหลังจากที่พ่อตาหมดวาระไปแล้วนั่นคือเรื่องที่ผมไม่รู้ ก็คือส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับ คดีน้องชมพู่เนี่ยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งการนำศพน้องลงมาจากภูเขามีคนเห็นว่ามีการขึ้นภูเขาวันนั้นวันนี้อะไรต่างๆนะคือเป็นเหตุการณ์จริงทั้งหมดซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่รู้ แต่ไม่มีใครออกมาเปิดเผยเพราะว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคดี ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลุงมากลุงคนเดียวที่โดนสื่อ สัมภาษณ์บ่อยมากซึ่งเหมือนกับว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งในหมู่บ้านในสายตาพ่อแม่ชมพู่ก็คือตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่แล้วในลักษณะการพูดที่บอกว่า คนอื่นเนี่ยเคลียร์หมดแล้วเหลือแต่ลุงที่ยังไม่เคลียร์ซึ่งคำนี้ประโยคนี้แม่เขาเคยพูด ที่บอกว่าคนอื่นเคลียร์หมดแล้วเหลือแต่ลุงคนเดียวที่ยังไม่เคลียร์ ซึ่งหลังจากนั้นมาก็ทุกอย่างมันก็พยายามที่จะหมุนเข้ามาหาที่ลุงเหมือนกับทุกคนอื่นเคลียร์แต่ลุงไม่เคลียร์ไม่เคลียร์เรื่องอะไรเรื่องไทม์ไลน์ลุงก็พยายามที่อธิบายให้ฟังหมดแล้วครับ
ลุงคะเท่าที่ฟังเนี่ยมันมีประเด็นไหนบ้างที่ลุงพอที่จะบอกได้ว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นกุญแจสำคัญของคดี
ก็น่าจะเป็นช่วงวันที่มีคน เห็นว่าทางมีคนขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็เหมือนกับ พยายามวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นขึ้นไปแล้วไปเจออะไรบ้างอะไรประมาณนี้ ซึ่งจุดนั้นผมสงสัยมาโดยตลอด ครับ
คือกลางดึกของคืนวันที่12
น่าจะเป็นวันนั้นครับน่าจะเป็นวันนั้นที่
11ต่อ12
ใช่จะเป็นช่วงคืนวันที่11รอยต่อเช้าวันที่12คือหลังจากเที่ยงคืนก็จะเป็นวันที่12 เช้าวันที่12จะมีการขึ้นภูเขาซึ่งจุดนั้นแหละซึ่งเป็นที่ผม
ค่ะ
มองว่ามันน่าจะไขตรงนั้นได้ และอีกอย่างแล้วประเด็นต่างๆที่มีการโยงกันไปเนี่ย ซึ่งเชื่อว่า59นาทีเนี่ยมีประโยชน์มากๆ
กรณีที่มีคนขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยช่วงกลางดึกรอยต่อ11 12เนี่ยลุงมองว่า
ครับ
มันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องมันต้องมีความเชื่อมโยงแน่ๆ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่า กล้าออกมาพูดความจริงทั้งหมดว่าไปเจออะไรมาบ้าง คุณไปเจออะไรมาบ้างสิ่งที่เห็นคืออะไรบ้าง ก็แค่มาเปิดเผยครับมันไม่ได้เสียหาย ผมย้ำมาตลอดความจริงต้องเป็นความจริงเท่านั้น ไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีใคร
ส่วนตัวลุงเห็นว่าวันนี้ทางตำรวจเองจะมีการสอบปากคำผู้ส่วนมันอาจจะเป็นการสอบปากคำอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคลิปอาจจะเกี่ยวกับคดีตรงนี้เราพร้อมไหมคะ
พร้อมครับยินดีตลอดครับถ้าเป็นการทำให้คดีนี้มันจะคลี่คลายได้ในเร็ววันนะผมยินดีครับยินดีมากๆด้วย ไม่ได้กังวลครับส่วนตัวผมไม่ได้กังวลอยู่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะน่ามี ทำ
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งแจ้งเตือน เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นแรงกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของสิริยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ